น้ำมันอยู่ โอ้เบิกน้ำมันคอมนะครับ
ครับผม
เบิกน้ำมันคอม
โอเค เอ่อน้ำยานะพี่ เครื่องเครื่องทุกรอบที่มันใช้งานเนี่ยทุกรอบเครื่องนะครับ
เอาเยอะไหมล่ะ
เติมมันคอมเยอะไหมครับ
ผมไม่รู้ผมพี่
ไม่เติมเติมใส่เลย
เติมเติมเนี่ยมันเนี่ยเติมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเติมอยู่ประมาณไม่เกิน ไม่เกินสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
มึงก็เอาของเราที่เราเบิกมาก่อนก็ได้ลองใส่ก่อนก็ได้เอาลองถามตั๊กมีไหมอ่าตั๊กมาใส่เพราะไงเดี๋ยวมันต้องเบิกตัดจากในนี้อยู่แล้วแหละ
นี่ครับพี่อันนี้นะให้เห็นปริมาตรมันหน่อย ถามว่าในเครื่องมีไหมมีมีมีปริมาตรเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่คือมันจะมันจะ error กันเขาเรียกบวกลบกันประมาณสิบมิลลิลิตร เครื่องนี้เป็นเครื่องรีไซเคิลนะพี่ไม่ใช่อีกแบบที่แบบนั่นนะต้องบอกก่อนเรื่องรีไซเคิลเวลาน้ำมันที่มันออกมาจาก ตอนที่เราทำการ recovery เครื่องอะครับส่วนใหญ่อะครับ มันจะออกไม่ออกสุดแล้วแต่ แต่ถ้ามันไม่ออกเลยต้องเติมกันอย่างน้อยสิบมิลลิลิตรเข้าไปในเครื่องถามว่าทำไมต้องเติมหนึ่ง เครื่องเวลาเครื่องทำการ recovery สายอะทุกครั้งที่เครื่องเขาทำงานนะครับมันจะมันจะให้เราทำการ recovery สายคือดูดระบบทั้งหมดเข้ากับเครื่องเนี่ยพอดูดเสร็จเนี่ยมันจะ เขาเรียกน้ำมันเก่าอ่ะที่มันอยู่ในระบบอ่ะมันจะออกมาที่ถัง drain ตัวสีแดงตัวนี้ เนี่ยพี่ตัวสีแดงตัวนี้ เนี่ยจะออกเนี่ยตัวสีแดงตัวเนี้ยมันประมาณอยู่สิบมิลลิลิตร ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ยไม่ไม่เกินสิบมิลลิลิตรหรอกพี่ผมได้สมมติถึงสมมติดึงออกมาปุ๊บดึงน้ำยาแอร์ออกมาปุ๊บมันจะมี สมมติว่าถ้ามันดึงออกมาได้ประมาณสิบหรือยี่สิบพี่ขอให้บวกไปสิบเพราะทำตอนระบบเสร็จแล้วตอนสุดท้ายมันจะให้ทำงาน recovery สายเพื่อจะทำการเครื่องเหมือน เตรียมใช้งานคันต่อไปเนี่ย มันจะมี used drain oil ออกมาตลอด แล้วแต่นะพี่แต่คือส่วนใหญ่ผมอะผมจะให้แนะนำให้ทำแบบนี้บางทีอะพี่บอกอาจจะเติมร้อยห้าสิบพอดึงมาไม่ออกมาสามสิบ อาจจะเติมสี่สิบแต่มันเพิ่มเหลือหน่อยพอระบบเสร็จมันเรียบร้อย พอเสร็จพอเสร็จระบบเรียบร้อยมันต้องเติมออกมาอย่างเงี้ย ครั้งสุดท้ายเราจะออกมา นี่แหละพี่ แต่อันเนี้ยอันนี้เป็น ผลที่ผม เขาเรียกว่าผลผลที่ผมขายมาหลาย เขาเรียกว่า ขายมาหลายเครื่องแล้วเจอเจออย่างเงี้ยโดยที่ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยน้ำมันมันหายไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีกว่าเราจะได้เข้าใจตรงกันดีกว่า โอเค เรื่องน้ำยาผมไม่เก่ง น้ำยา พี โอ อี พี เอ จี เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด พี เอ จี ก็คือจะเป็นของไฟฟ้าใช่ไหมพี่ อ่า พี โอ อี จะเป็นของรถสันดาปธรรมดา โอเคก็เนี่ยพี่ก็คือบีบปึ๊บ เขาชอบ เนี่ยแค่ดันเข้าไปแค่นี้เฉย เหมือนกันพี่ทุกตัวเป็น
แล้วเวลาถอดออกก็เอากดใช่ไหมครับ
ก็บีบออก อืม โอเค อันนี้มาถึงหน้าจอก่อนพี่มาดูหน้าจอก่อน ตัวหน้าจอเวลาเราเราจะใช้พี่สมมุติพี่เติมใน พี เอ จี พี เอ จี สมมติน้ำยาเป็น พี เอ จี พี่ก็กด พี เอ จี ไปเลย แต่ถ้าพี่บอกให้จะจะใช้ พี โอ อี คือพี่กด พี โอ อี เลย อยู่ที่น้ำยาใครน้ำยามันแค่นั้นเองพี่ ค่านี้ ไอ้ค่าเนี้ยผมเดี๋ยวผมแอนให้เดี๋ยวก็นะผมขอเช็คแป๊บนึงพี่
เดี๋ยวสอนทีเดียวก็ได้พี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออีกคนสองคนก่อน
โอเคครับเดี๋ยวผมมา ต้องไปเจอเยอะ คือต่ำสุดอะมันได้สามแต่เวลามันคนดูดกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีมันจะหายแต่ว่าเติมได้สี่เลยพี่ก็กดไปที่สี่ครับ อันนี้จะเป็นกรัม มันจะถาม connect อ่ะจะบอกที่สายแสยังสายเรียบร้อยปึ๊บ มันเนี่ยว่า has been closed ก็คือปิดไปก่อน ถามว่าทำไมต้องปิดไปก่อน อย่างที่บอกก็คือ recovery สายแล้วพี่ enter ให้เครื่องมันทำงานก่อน แล้วแต่ให้เขาทำไป แต่เวลาเติมตัวนี้ต้องปิดนะพี่ เพราะว่าถ้าสมมุติถ้าพี่เติมเติมแล้วเปิดอะลมจะออกทางนี้ ไอ้น้ำยาจะออกทางนี้ อ่าเห็นป่ะพอปุ๊บ have มา have open source tank valve tank valve ก็คือเติม
ต้องเติมเป็นก๊าซเท่านั้นใช่ไหม
อ่า เป็นน้ำยาใครน้ำยามัน ถามว่าหนึ่งสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ ก็ได้ไหมก็ได้ แต่เครื่องอันเนี้ยมันยังไม่รับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่รับ อ่าโอเคครับ อ่าผมเองก็ความ
ก็คือว่าต้องเติมเป็นของเหลวแบบนี้เราต้องคว่ำถัง
ใช่ครับเขาบังคับให้หน่อยแล้วพี่ก็กดกด enter อ่ะพี่ลองกดเลยครับ กดปึ๊บอ่า รอครับ หยุดก่อนขอหยุดแป๊บนึง เฮ้ยผมตั้งไปสี่พันนี่ว่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่าโอเค ตั้งไปสี่พันนะ ตั้งไปสี่พันเหลือสองร้อย แป๊บนึง แป๊บนึง อ่าโอเค อ่า เราไม่ก็ต้อง บางทีเรากดสี่พันแล้วเราไม่ได้กด enter มันก็จะมาเลย อ่าฮะ รอรอก่อน เดี๋ยวจะเข้า
สี่ครับ สี่คือสี่กิโล
ก็สี่กิโลครับ อ่า อันนี้ค่าหน่วยเขาจะเป็นการ
อันนี้คือเขาดูดดูดดูดเข้าไปเก็บใน
สี่ขีด
ใช่ครับผม
ไม่ถึงกิโล
คือ
สี่ขีด
บางรุ่นก็จะเป็นแบบท่อเสียบแล้วก็
สี่กิโล
สี่กิโล
ยกคว่ำก็มี
เป็นขีดจะเป็นร้อย
แต่ถ้าใช้อันนี้ใช้เป็น auto ไปดีกว่า
หนึ่งร้อยกรัม ไปเติมสี่สิบ
วาล์วมันจะได้ไม่ดันค้างเลย
ประมาณสี่ร้อย
รถคันนี้ใช้ประมาณ
ห้าร้อยพี่
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย standard ห้าร้อยนะ
แล้วแต่รุ่น
เสียงนี้คือเสียง ไอตัวแว็กนะพี่เนาะแล้วก็ทำงาน
แว็กความแว็ก
แว็กแว็ก
ความแว็ก
ใช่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 
แว็กแว็กในตัวแว็กแล้วก็เติม
แว็กในตัวเลยใช่
เอาวันผู้จัดการ
ก็ก็อย่างที่บอกว่า การดูดมันเข้าไปที่เครื่องมันมันก็จะมีน้ำยาน้ำมันคอมมาบ้าง มันไม่ได้เหมือนเป็นเครื่องวิ่งมือ ซึ่งอันเนี้ยบางทีมันก็จะออกมากออกน้อยแล้วแต่ ผมต้องบอกก่อนฟิลไอ้พวกอ่าไอเดอร์อะไรต่างๆที่จะเป็นเครื่องกรองนะครับก็ติดต่อทางนั้นได้เลยแต่ผมจะสอนวิธีจะให้สอนวิธีการดูว่า มันจะหมดไม่หมดอะไรเงี้ยแต่เครื่องอ่ะมันจะ alert ตัว alert ตัวเองอยู่แล้วสมมติถ้ามันจะใกล้หมดเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวทดสอบนะ
ห้าร้อยอันเนี่ย
แต่ผมต้องบอกก่อนว่าเวลาสมมติเราเติมเนี่ยผมเติมสี่พันมันจะ alert อยู่ประมาณสามพันกว่า สามพันกว่าเสร็จอะให้พี่หาขึ้นปิดวาล์วนะพี่แล้วก็กดปุ่ม enter ทีคราวเนี้ยไอ้ตัวน้ำยาแอร์เนี่ยมันจะอยู่เต็มสายเพราะฉะนั้นมันอยู่มันจะไปมามันจะวิ่งเต็มระบบมันจะดูดทั้งในทั้งในระบบเนี่ยเข้าหาถัง บางทีค่ามันอ่ะมันจะ error ไปประมาณร้อยสองร้อยกรัมซึ่งไม่ต้องตกใจ แต่เวลาเราเติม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 สอง สมมติเติมห้าร้อยเนี่ยที่ดูดออกมา ดูดออกสมมตินะดูดออกมาสองร้อยแปดสิบหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เติมไป ตาม ตามจำนวนที่เครื่องใช้ เพราะว่าถ้าเราสมมตินะถ้าพี่เห็นดึงออกมาสองร้อยแปดสิบ สามร้อยเนี่ยพี่เติมไปสามร้อยเนี่ย พอเกจขึ้นไม่ถึง ความเย็นไม่มาความเย็นมาไม่ถึง
เติมตามสเปครถ
เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าหนึ่งไอ้ที่มันฟ้องมันฟ้องวิ่งจริงอ่ะสองร้อยแปดสิบในรถมีห้าร้อย ส่วนในคู่มือมีมีวิธีการสอนใช้งานไหมมีทุกอย่างแต่เป็นภาษาอังกฤษ ก็ translate เนาะช่วยได้ เออถ่าย translate แล้วได้เลย
มียาเขาเป็น ไฟฟ้าอยู่ เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน
ใช่ป่ะมัน tank filling ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ source tank please enter recovery ก็คือพี่ต้องปิดถังตอนเนี้ยในในสายในระบบอ่ะมีเกินสี่พันแน่ เราก็ต้องปิดนี่ก่อน ปิดก่อนเลย ปิดแน่นปึ๊บพี่กด enter ทำทำทำการ น้ำยาทั้งหมดที่มันอยู่ในระบบเข้าถัง
อ๋อมีถังตรงนี้ด้วย
มีครับมีถังอยู่มาสิบสองโล
ถังเก็บไว้
ครับแต่ผมจะจริงๆอ่ะผมให้เติมสี่ใช้สี่โลก็พอเลยพี่
อ๋อที่เราใช้เรา
ใช่ครับผมไม่ต้องไม่ไม่ต้องเหลือเยอะไม่ต้องแบบเหลือหกเจ็ดโลแล้วพี่
เติมเติมจากนี้เข้าไปเก็บไว้ในนั้น
ใช่ครับถามว่าเติมไว้เกินหนึ่งพันโลทำไงก็อย่างที่บอกแหละว่า
ด้วย
บางคันขาดมันอะไรเงี้ยพี่ต้องมาเติมบ่อยสมมติว่าเติมไว้สามพันเนี้ย
อืม
คันนี้ขาดไปห้าร้อยเหลือสองพันห้าแม่งไม่ทำงานหยุด
เรามาทำงานเราต้องเราไม่
พี่ alert หาแล้วเอ้ยพี่ทำไมเป็นไรนี่แหละครับ
เราต้องเติมเผื่อไว้
เติมเหงื่อไว้ ห้าพันก็ได้สี่พันก็ได้สุดแล้วแต่เลยครับเพราะในตัวถังรับน้ำหนักได้ถึงสิบสองโล อ่า น้ำยาที่นอร์เวย์ น้ำยาที่ตรงที่นอร์เวย์ วันนั้นผมไปเจอ บี วาย ดี ไม่มี โอ้
ไม่มีเรา
โหวง เขาบอกแต่เขาบอกต้องสั่งสั่งจากโรงงานของที่
มาแล้ว เออเบอร์ เอาที่ที่
มีปัญหาเลย ไม่ยอม
เอาไม่เป็นไรก็อย่างนั้นแหละไม่ไม่ซีเรียสพี่
เขาบอกว่าน้ำมันคอมต้องเบิกโน่นนี่นั่น
ใช่ใช่ผมผมผมเคยเจอหลายที่อย่างนี้แหละ ต้องต้องซื้อต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
มันมีค่าใช้จ่าย อันนี้หลายรอบเติมมาหลายรอบ
ส่วนใหญ่ก็ที่ผมเจอก็คือเติมเพิ่มซื้อมาเติมเพิ่มไม่เฉย ยังไม่เสียหรอกพี่มันแรกๆนั่นแหละ อีกอย่างอะผมเข้าใจนะน้ำมันมันยังไม่แพร่หลายเดี๋ยวรอแพร่หลายกันเถอะ
มองเรา
เอจี
โอ้โห
น่าจะอันนี้นะ อันนี้รถไฟฟ้าอันนี้รถ
ไฟฟ้า
รถแบบ ได้ไม่สุด
รอก่อน
อ๋อ ยู จี
กำลังดูดอยู่แป๊บนึงไม่ฟัง
อันนี้ทำอะไรอยู่
อันนี้คือการดูดมัน recovery จากระบบครับทั้งสายทั้งหมดอะเข้าสู่ถังก่อน
โอ้
นะครับอันนี้มันเติมเต็มแล้วสี่พันแต่เขาจะมันคาสายแล้วเราต้อง ถามว่าทำไมเครื่องมันต้องทำอย่างนี้ตลอดเพราะหนึ่งวาล์วตัวในครับมันจะมีลูกลอยใช่ไหมถ้าเราเปิดทิ้งไว้อะแล้วเราใช้งานต่อไปเรื่อยๆลูกลอยแม่งค้าง
ดึง
อ่ามันเลยถึงให้ทำการ recovery สายตลอดมันต้องมันมันเหมือนบังคับเป็นตัวมันเองอะพี่ นั่นแหละครับ
เติมเข้าถัง
ส่วนในระบบภายในก็ไม่ต้องไปปิดไปเปิดอะไรนะพี่นะก็คือใช้ปกติครับ ผมมีลูกค้าผมอะ บิด
เปิดติดเล่น
อ่า รู้กับผมเยอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวแนะนำว่าอย่าอย่าไม่ต้องยุ่งเลย ตัวนั้นก็ที่น็อตสองตัวนั้นก็คือตัวค้ำกิโลในกรณีที่แบบเผื่อพี่จะย้ายไปไหนหรือจะยกไปไหนเงี้ยก็พี่เอาน็อตประคองไว้ให้มันล็อกเฉยๆไม่ต้องล็อกแน่น
อ๋อ
แล้วเสร็จก็คือถอดออกกิโลจะได้ไม่ไม่เคลื่อนมาก เนี่ยพี่เห็นได้น็อตสองตัวล่างๆนั่นนะครับที่ผมออกมาคือถ้าถ้าเราจะไปไหนแล้วก็ขันเข้าไปหันหัน
เนี่ยนะ ตัดล็อกไว้เฉย
หันล็อกเฉยๆมันอยู่เฉยๆแค่นั้นเลยครับอืม
นะนี่ขนาดเขียนไปเขียนมาเนี่ย
แล้วเข็นในเนี้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ บางทีมันมีมัน ทั้งสูตรศูนย์เดียวกันหลายหลายเจ้าอ่ะยกไปยกมายกกันไปยกมา ตอนแรกก็ช้านิดนึงระบบประมาณกับเก้าร้อย มีทั้งระบบทั้งสายเนี่ยสายเส้นแต่มันเป็นอากาศด้วยผมเข้าใจบอกก่อนโอเค เนี่ยนะถ้าถ้าดูดหมดจะไม่มีแบบพุ่งขึ้นมาแบบนี้ โอเคอ่ะพี่ อันนี้ต่อคันนี้ นี่ก็คืออันนี้ออกมาปึ๊บโอเค ระบบก็จะมีทั้ง auto กับ manual
ครับ
อ่าผมจะสอน manual manual ก็คือ recovery ดึงกลับมา vacuum ดูรั่วดูนั่นอ่าสมมติเดี๋ยวผมกดให้ดู
ครับ
vacuum พี่จะ vac กี่นาที สมมติพี่ vac สิบห้าปั๊บ recheck recheck ก็คือเช็ครั่ว
อ๋อก็คือแว็กพอแว็กเสร็จปุ๊บมันก็จะ
มันจะเช็ครั่วโดยอัตโนมัติอ่าพี่จะทำไม่ทำก็สุดแล้วแต่พี่กดเลย
เช็ครั่วเอง
แต่ถ้าพี่ทำเนี่ยเนี่ยก็คืออย่างอย่างอย่างทำเนี่ยเขาทำให้มาสามนาทีก็พออะไรเงี้ยครับพี่
ก็กดแยกกัน
ครับผมแล้วก็กด enter ทำงานไปเลย ส่วนชาร์จนี่ก็คือ ชาร์จเราเข้าเราเข้าสองสายอยู่แล้ว แล้วก็กดปุ่มนี้ปึ้ง เอช พี แอล พี Database Database ก็คือรุ่นรถสมมติพี่จะดูรุ่นรถ รถไหนอะไรเงี้ยครับอย่างจีน จีนก็จะเป็นเนี่ยครับ ฉางอันแกก เนี่ยครับก็จะเป็นไอ อันเนี้ยมาจากเขา อันนี้เราต้องดูว่าเป็นไอออนตัวไหนถ้าใช้แกกใช่ไหมพี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม
นี่เอง
ไอออนไอออนมีอ่า จี สาม ไอออนมีอ่า
อืมเลือกรถได้ด้วย
ได้ครับ มันจะมี Database ด้วยครับ
อ๋อใช่
มี Database อยู่แล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้อ่า Database
แล้วกดก็ที่ยี่ห้อรถ
ก็คือ สมมติอ่านนะครับ
อ่า
อ่า อ่าอย่างญี่ปุ่น
อ่า
ก็จะมีเนี่ยครับ
อ่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืม
อ่าจีนจีนจีน
จีน อ่าจีนครับ
จีน
ก็จะมี
อ่า บี วาย ดี ก็ม
มีคีรับฉางอันมี
อ่าก็มี
เนี่ยแม็กมาร์มี
อ่า
เทควอลมี
งั้นเราได้คู่แล้วนะนิสสันก็ได้นะอืม
ได้ครับคือมันใช้กับสันดาปก็ได้อย่างที่บอกก็คือพี่ก็เรียกน้ำมันเอา บางทีว่ามันบาปเป็นกรรมอะรถตัวเองก็ทำอย่างนี้ก็ทำเลยทำไปเลย นี่เหมือนทวนทวนเราด้วยอะไรเงี้ยครับใช้ไปเองรถเราเองโอเค นะครับก็อย่างนั้นสมมุติถ้าจะเติมพี่ก็เติม เอช พี พี่ก็เติมกี่กรัมก็ว่าไปถึงห้าร้อย ก็ enter ไป ตัว max ก็เป็นสามพันเก้าอะไรเงี้ยครับ อ่า ถ้า default ก็ส่วนใหญ่ default ก็จะอยู่ถ้าเติมที่ เอช พี เติม เอช พี แอล พี ได้หมดเพราะเราเสียบอยู่บนสองตัวอยู่แล้วแค่นั้นเอง
อันนี้ default นี่คือเติมเพิ่ม
ดี default นี่คือเติมมาจากโรงงานโรงงานเขาจะมาที่ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
อ่ะสมมติมาตรฐานของเขา
มาตรฐานของมันสมมติเราเลือกรถปุ๊บเรากดนี่
นี่ database สมมติอ่ะพี่ดูญี่ปุ่นอ่ะพี่ดู
ไม่ใช่
อานิสัน อ่ะมีรุ่นไหนจูอเมร่านาวาร่าอ่า นาวาร่า ก็จะเจ็ดร้อยกรัม
เจ็ดร้อย
ผมไม่รู้นะอ่าน้ำมันคือถ้ารถรุ่นเก่าๆส่วนใหญ่จะมีจะมีบอก
เราก็ดูตามคู่มือ
น้ำมันร้อยแปดสิบเนี่ยคือหมดระบบนะพี่ใช่ไหม
ทั้งระบบ
มันทั้งระบบแต่เนี้ยคืออย่างที่บอกออกเท่าไหร่เราเติมเท่านั้นออกยี่สิบเติมสามสิบเผื่อไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ อืม แต่ขอให้ทำงานต่อ
ครับ
ประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าพี่บอกว่าอ่าสมมติถ้าพี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากเติมอย่างเดียวอะเติมเดียวพี่ก็ปิดวาล์วนี้เก็บ เอาสายน้ำเงินเติมไว้ แล้วพี่เติมกี่กรัมก็เติมไป หรือกดสองหัวก็ได้
อืม
แต่ผมแนะนำนี่กดสองหัวเหอะสบายใจดีกว่าใช้น้ำมันเต็มระบบ แค่นั้น โอเค ชาร์จ vacuum เรียบร้อยอ่าโอเค auto auto recovery ก็คือเราจะทำการ recovery เราต้อง yes อยู่แล้วว่าเราต้องทำ
ครับ
standard ก็คือทำอยู่ใน range ระหว่างศูนย์ถึง เก้าสิบห้า deep ก็คือทำลึกไปอีกประมาณเก้าสิบ ถึงประมาณเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าประมาณนั้นมันจะดึงน้ำมันประมาณสองรอบ แล้วก็คือดูดเข้าดูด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 จนเกือบหมดดูดดูดจนลึกอ่ะ แต่เวลามันใช้นานนะพี่ อยู่ที่น้ำยาแอร์มันจะเยอะเท่าไหร่แค่นั้นเองสมมติว่าบางทีเจ็ดร้อยกรัมก็ห้าร้อยกรัมก็แป๊บเดียวห้าร้อยกรัมก็เต็มที่ไม่เกินสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ เนี่ยแล้วก็คือมา auto ก็ vacuum แล้วถ้าเป็น default กดไปเลยก็คือสิบห้ากับสาม vac สิบห้านาทีเช็ครั่วสามนาที
ครับ
แค่นั้นเลยครับ อ่าครับแล้วก็ เติมน้ำยา
ไปเรียกรถเข้ากัน
เติมเท่าไหร่ที่เติมไปเลย นั่นแหละครับก็เนี่ยขึ้น เอช พี ก็ขึ้นของเขาปล่อยเข้าไปเติม เอช พี ก็เติม เอช พี พี่ก็เติมเท่าไหร่พี่ก็ add ไปแล้วพี่ก็ปล่อยไปเลย แต่ถามว่าทำไมไม่แนะนำให้ใช้ auto เพราะตอนที่เราไม่รู้หรอกว่าน้ำมันจะออกมาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมนึงต้องบอกว่ากด manual กดแล้วก็เดินไปไหนก็ได้พี่พี่ก็เดินเนี่ยแล้วค่อยกลับมาดูเพราะเครื่องมัน alert อยู่แล้ว พอมันหมดระบบเสร็จมันจะ alert อัตโนมัติ แค่นั้นเองครับพี่ อย่างนี้สมมุติว่าพี่จะลอง test กับตัวนี้หมายถึงว่าเราเติมน้ำยาอย่างเดียวก็ทำได้
ไปเรียกเล็กมาลอง เออใหญ่
อืม พี่จริงๆรถใครก็ได้พี่จริงๆเราจะได้เห็นว่า
ไปเถอะ พี่เอามอไซค์มาเด็กมอไซค์
เอามอไซค์มาเติม
อืม
รถรถวิวก็ได้
มันน้ำยาคือไม่มีน้ำยา
คันแดงคันแดงก็อยู่เนี่ย
คือถ้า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 เติม
เออ
คันแดงก็อยู่
เติมน้ำยาเติมได้ ชาร์จกับตัวนี้ก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวชาร์จกับตัวนี้ก็ได้ ชาร์จเฉยๆก็ได้ อืม
มันไม่ต้องชาร์จกัน
คันแดงว่า
เพราะว่า
ไม่แต่ถ้าน้องเขาจำได้แล้วก็โอเค
ไม่เป็นไรผมแลกไลน์พี่เอาไว้
อ่า อ่าได้ได้ไม่มีปัญหาได้ครับได้
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาเราเติมมันต้องคิดค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่ของกลาง
อ่า อ่า อ๋อ
ไม่ใช่กองกลาง เบิกจากอะไร
อ่า
อ่าเวลาจะพี่จะพี่จะเอาออก
ได้
ในถังตัวเนี้ยครับมันสามารถ cleaning ได้แต่เวลาอย่างที่บอกเวลาถังอ่ะถ้าแรงดันสองสามที่รับอ่ะ มันมันมันเท่ากันอ่ะมันจะดันไม่ออกถูกไหมพี่พี่ต้องเอาถังเปล่าๆมารับมันออกแต่ถามว่าออกหมดไหมไม่หมดหรอก ในเนี้ยสมมติมีสี่พันดึงออกมาสองพันเริ่มสู้กันละ สุดท้ายมันดันไม่ออกมันก็ออกมาแค่สองพันแล้วก็จะเหลือในในเครื่องอยู่เหมือนเดิม มันไม่ได้ออกแบบออกหมดเลย ถ้าอยากให้ออกหมดพี่ต้อง purge manual ก็คือปล่อย ออกข้างนอกเลยซึ่งมันไม่ work แน่สำหรับ เราจะไปนั่งดมกลิ่นเขาเรียกกลิ่นแอร์ทำไมเนาะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับส่วนอ่ะโอเค change filter เนี่ยครับฟิลเตอร์ก็จะเขาจะบอก กิโล ถามว่าอ่ะกิโลเนี่ยครับนี่ vacuum ห้าร้อยแปดห้าร้อยแปดสิบหกนาทีถามว่าอ่ะถ้ามันหมดแล้วพี่ทำไงนี่ครับ ผมจะถอด โอเคครับอ่ะ อย่างเนี้ยมันสมมติน้ำมันส่วนใหญ่อาจจะน้ำมัน vacuum จะหมดก่อน พี่ซื้อน้ำมัน vacuum มาเลยเนาะ เนี่ยพี่เห็นตานี่เนาะ
ครับ
พี่คลายน็อตตัวล่างเททิ้งมาให้หมด เสร็จแล้วพี่ก็ปิดแล้วพี่ก็เปิดฝาแล้วพี่ค่อยมากดตรงนี้ มันจะทำการ reset ตัวมันเองพอ reset หรือลองเนี่ยพอมันหมดแล้วพี่ลองกดดูก็ได้มันจะบอกให้พี่มาถอดน็อตใต้ล่าง ถ่ายน้ำมันทิ้ง แต่น้ำมันคอมเนี่ยมันไม่ใช่น้ำมันตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่น้ำมันตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะพี่เนาะ พี่ต้องมีน้ำมันคอมติดไว้เบื่อหนึ่งขวด
อันนี้เขาไม่ได้ให้มากับตู้
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีอยู่แล้ว
ต้องซื้อเพิ่ม
อ่านั่นแหละพี่ต้องมีหนึ่งขวด
เครื่องหนูใส่บนไฟ หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
อืม
แว็กมันมีกลิ่นไหม้แล้ว
นั่นแหละครับคือนั่นแหละครับคือบางทีน้ำน้ำกับน้ำมันมันรวมกันเป็นนมข้นอ่ะ
มันมาฝึกดูมีอะไรแล้ว
ที่ใช้กันจน
ตอนแดง
ไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะนั่นแหละครับ
น่าจะบริสุทธิ์
มาเปล่ารถ
แล้วสุดท้ายมันจะไหม้
รถเข้าแล้วไปดิ
นี่แหละ เนี่ยผมบอกตรงๆเลย
อะไรไปไม่มีตังค์เนี่ย
นั่นแหละครับ ส่วนไอ้ฟิลเตอร์ก็คือตัวนี้ ที่บอกที่มันจะหมดกิโลอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
อันนี้ก็ต้องซื้อเปลี่ยนหรือแจ้งพี่
ก็แจ้งกับทางพี่พี่ก็ได้เลยเดี๋ยวเขาก็คือเรา
ในนั้นหมด
ก็อาจจะส่งเป็นอะไร
มันละลายไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ถอดตัวเนี้ย ถอดออกปุ๊บมันจะมีตัวนี้
อืม
เนี่ยดัมบายเนี่ย
คนที่ทำ
ถอดออกขันเข้าเหมือนกรอง กรองน้ำมันเครื่องเราเนี่ยแหละพี่
ครับ
แค่นั้นเองเสร็จแล้วก็กด reset ขึ้นมาแค่นั้นเอง
ไม่รู้ว่าที่เรา ก็เปิด
ประมาณนี้ส่วนนั้นเดี๋ยวผมค่อยแลกไลน์กับพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ก็เกิดจะมีปัญหาอะไรกันเรื่องเครื่อง เนาะดีกว่า